สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของวิธีการลดน้ำหนักที่ได้ผลนะครับก็หลายๆคนก็คงจะได้ รับทราบในเชิงทฤษฎีของการลดน้ำหนักหรือว่าเรื่องอ้วนมาแล้วบ้างนะครับก็มาดูซิว่าเอ๊ะ ถ้าจะลดน้ำหนักให้ได้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะครับส่วนหนึ่งร่วมกับว่า ได้มีการพูดคุยแล้วก็ศึกษามา ในส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นมา รีมายกันอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของอ้วนเนี่ยคืออะไรนะครับ <coughs> จริงแล้วคำว่าอ้วนเนี่ยเราใช้บรรทัดฐานก็คือว่าจะดูน้ำหนักอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะบางคนน้ำหนักถึงจะน้อยแต่ว่าอ้วน ลักษณะอ้วนก็มีจึงต้องใช้น้ำหนักเปรียบเทียบกับความสูงที่เราเรียกว่าดัชนีมวลกายนะครับหรือว่า บี เอ็ม ไอ ค่าดัชนีมวลกายก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลนะครับหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรนะครับอย่าลืมส่วนสูงเป็นเมตรนะครับยกกำลังสองก็คือหารสองครั้งนะครับได้เท่าไหร่เราเรียกว่าดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index นะครับ คำว่าอ้วนนั้นถ้าเป็นเกณฑ์ของคนไทยหรือเกณฑ์ของทางคนเอเชียนั้นเราก็ถือว่า ถ้า บี เอ็ม ไอ หรือว่าดัชนีมวลกายเกินกว่า ยี่สิบห้า นะครับถือว่าอ้วนละ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เกินกว่า สามสิบห้า อันนั้นถือว่าอ้วนรุนแรงเลยนะซึ่งการที่อ้วนรุนแรงหรือว่าเป็น morbid obese เนี่ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่ทั้งเรื่องของไตเองเรื่องของเบาหวานเรื่องของโรคหัวใจต่างๆก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนอกจากเรื่องของอ้วนแล้วเนี่ยอาจจะมีได้ยินการหรือว่ามีการพูดกันในเรื่องของอ้วนลงพุงนะครับคำว่าอ้วนลงพุงเนี่ยเอาง่ายๆเลยเราก็ถือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย รอบพุงเนาะใช้คำว่ารอบพุงดีกว่าอย่าใช้คำไม่ค่อยอยากใช้คำว่ารอบเอวเพราะว่าพอพูดถึงคำว่ารอบเอวมักจะนึกถึงเอวกางเกงถูกไหมครับว่าเอวกางเกงขนาดนี้ขนาดนี้เท่าไหร่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเกินกว่า แปดสิบเซนติเมตรนะครับหรือผู้ชายเกินกว่า เก้าสิบเซนติเมตรก็ บางบางคนชอบใช้รอบเอวเอวเกินกว่า สามสิบหก อะไรเงี้ยมันบางทีพอนึกถึงก็นึกถึงใส่กางเกงแต่จริงๆเวลาใส่กางเกงเนี่ยเรามักจะใส่กางเกงที่อาจจะฟิตมากหรืออาจจะหลวมนะครับจึงบอกไม่ค่อยได้เพราะนั้นก็จะต้องวัดรอบเอวจริง ในการวัดรอบเอวเนี่ยอาจจะต้องเป็นหน้าที่สำคัญของพวกเรานะครับผมขอรีมายอีกทีในการวัด รอบใช้คำว่ารอบพุงนะครับในการวัดรอบพุงเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ยืน ยืนเท้าห่างประมาณสักสิบเซนนะครับเท้าห่างนิดหน่อยเสร็จแล้วก็หาตำแหน่งบนสุดของบริเวณของกระดูกเชิงกรานลองคลำดูนะครับจุดที่สูงสุดของกระดูกเชิงกรานอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วก็ใช้สายวัดรอบพุงตรงที่ขอบบนของกระดูกเชิงกรานที่เราคลำแล้วพบเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้สายวัด เวลาใช้สายวัดเนี่ยเราจะวัดในช่วงหายใจออกเนาะ อย่าไปวัดช่วงหายใจเข้าหรือช่วงแบบพยายามแบบอะไรอะ ทำให้เอวเล็กที่สุดอะนะ ไม่ใช่ตรงนั้นนะ ทำแบบช่วงสบายๆ หายใจตามปกตินะครับ แล้วก็วัดในช่วงหายใจออก เวลาวัดนั้นก็ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหดึงสายวัดจนกระทั่งแน่นปังเลยเนาะ เราก็เอาให้พอดีพอดีนะครับ พอดีพอดีก็จะได้เป็นอันที่เหมาะสม เป็นค่าของเส้นรอบพุงที่ตรงนะครับ แล้วก็ใช้ให้สายวัดนั้นขนาดพื้น เพราะบางคนอ้วนมากๆ เวลาอ้วนมากๆเนี่ยพุงจะย้อยลงนะ พอพุงจะย้อยลงเนี่ย ถ้าเราวัดตามไอ้ที่พุงย้อยลงไปเนี่ยมันก็จะไม่ถูกต้อง เพราะนั้นวัดในแนวที่ขนานกับพื้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการวัดเส้นรอบพุงซึ่งอยากจะรีมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าคนเรารู้ทฤษฎีกันมากมายนะ ผมคิดว่าทุกคนมีความจริงรู้ความจริงอันนี้เนาะ อย่างแรก ถ้าเรากินพอดี เราออกกำลังกายเราใช้พลังงานพอดีพอดีเนี่ยกินเข้าไปกับใช้ออกพอดีหุ่นเราก็จะดีเนาะ แต่ถ้าเรากินมากใช้น้อยสิ่งที่เกิดก็คืออ้วน ตรงไปตรงมา แล้วถ้ากินเรากินน้อยแต่ใช้มาก เราก็คือผอม นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นทฤษฎีแบบตรงไปตรงมา ผมคิดว่าเด็กๆก็รู้นะ แล้วทุกคนรู้ แต่ทำไมเราไม่สามารถทำกันได้ เพราะว่าเรามักจะมี ติดปัญหาหลายๆเรื่องนะครับ ที่เราไม่สามารถลดน้ำหนักได้ แล้วไม่สามารถที่จะแนะนำคนให้ กินพอดีใช้พอดีได้ และอันนี้ก็อยากจะเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่จริงแล้ว ให้ดูตอนนั้น น้ำหนัก แปดสิบสาม เนาะ น้ำหนัก แปดสิบสาม ใช้เวลาประมาณสัก เกือบเกือบปีนะครับ เกือบเกือบปี จากน้ำหนัก แปดสิบสาม เนี่ยก็น้ำหนักก็ลดลงมาเรื่อยนะครับ จนกระทั่งถึงน้ำหนักประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆ ก็คือลดไปประมาณสักสิบโลกว่าๆในเวลา แปดเก้า เดือนนะครับ แปดเก้า เดือน คงไม่ต้องสนใจรูปนะ ไม่ต้องสนใจรูป แต่ว่าจะเห็นว่านี่รูป ไม่อยากให้ดูรูปปัจจุบันนะ อันนี้เป็นรูปในช่วงที่ ลดน้ำหนักจริงๆนะครับ ในในช่วงนั้นนะ เทคนิคที่สำคัญอย่างแรกนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราจะลดน้ำหนักสักอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเชื่อมั่น คือเคยมีความคิดนะว่า เฮ้ยเราน้ำหนักขนาดนี้เราคงลดไม่ได้อะขนาดแบบว่าเคยกินอยู่นะจะลด ลงสักทีหนึ่งกินน้อยลงก็ลำบากแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็ต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อนถ้าเราไม่เชื่อมั่นตัวเราเราจะทำไม่สำเร็จหรอก แล้วก็ต้องหาแรงจูงใจเหตุผลตอนนั้นที่สำคัญคือความดันมันเริ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวเองเป็นโรคเข่า เป็นเข่าคือเคยเล่นฟุตบอลแล้วก็ ปรากฏว่า กระดูกเข่าเนี่ยมัน เสียหายเพราะฉะนั้น ไปพบหมอกระดูกหมอกระดูกก็บอกว่ากินยาแก้ปวดก็มีปัญหากับไตมีอะไรต่างๆนะเพราะนั้นเราก็เลยต้องลดน้ำหนักก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับหาแรงจูงใจหาเหตุผลก็แล้วแต่เลือกนะแล้วแต่เลือก ถ้าเราแนะนำคนไข้เบาหวานอย่างหนึ่งก็คือว่าในคนไข้เบาหวานถ้าลดน้ำหนักถ้าเราให้ความรู้เขาว่าถ้าลดน้ำหนักแล้วมันจะลดปัญหาในเรื่องของการควบคุมเบาหวานลงช่วยในแง่ของการที่จะเกิดผลข้างเคียงของเบาหวานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจ โรคไตอะไรต่างๆนะครับการลดน้ำหนักก็จะช่วยในเรื่องนี้ช่วยในเรื่องของความดันโลหิตด้วยอะไรด้วยนะครับหาเหตุผลหาแรงจูงใจ นะที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วก็ด้วยสุขภาพที่ดี เสร็จแล้วก็ตั้งเป้าหมายก่อนนะครับเราจะลดน้ำหนักเท่าไหร่สมมุติว่าเราดูแล้วว่าเออตอนนี้เราอ้วนนะแล้วเราอาจจะถ้าเราเจอ สภาพที่เราอ้วนแบบโอ้เยอะมากๆเลย บี เอ็ม ไอ เกินกว่า สามสิบห้า สามสิบ อะไรเงี้ยนะครับเราก็เออลองมาสิหรือกะว่าเออกะว่าจะลดลงสักสิบกิโลตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะลดลงประมาณสักสิบกิโลนะครับตั้งใจตอนนั้นก็คือจะลดลงสิบกิโลเอาสักใน หกเจ็ด เดือนนะครับให้ลดลงได้อย่างนั้น เสร็จแล้วที่สำคัญเลย นะซึ่งฝากไว้เคยพยายามที่จะลดน้ำหนักโดยการอดอาหารเนาะโดยการอดอาหารแต่พออดอาหารแล้วเนี่ยมันจะลดได้อยู่สักอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วชีวิตมันจะไม่ไหวเนาะเพราะว่าจะทนมันจะรู้สึกทรมานมากเลย แล้วก็พอสมมุติเราอดอาหารมื้อนึงเรางดกินมื้อเย็นพอมื้อเช้านี่โอ้โห ตื่นขึ้นมาหิวโซกและอยากจะกินเยอะแล้วเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้ประโยชน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมปริมาณอาหารแต่อย่าอดอาหาร ควบคุมปริมาณอาหารแต่ละมื้อแต่เรากินให้ครบสามมื้อยิ่งในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนั้นการอดอาหารอาจจะเป็นผลเสียกับร่างกายมากๆเลยเพราะว่าช่วงที่อดอาหารแต่ยายังออกฤทธิ์อยู่ อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของน้ำตาลต่ำได้ เสร็จแล้วช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ตัวเองรู้สึกหงุดหงิดมากเลย นะโดยเฉพาะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกในการที่เราลดปริมาณอาหารที่เคยกินเคยกินโอ้โหบุฟเฟ่กันเยอะแยะเลยเนาะกินอาหารตามใจชอบเลย แต่ เราต้องลดอ่ะ เดิมกินข้าวโห พูนจานตอนนี้ต้องลดเหลือแค่ ทัพพีหนึ่งนะครับกินผักให้มากขึ้นตอนนี้เราชักจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว แต่พอผ่านไปสักสองอาทิตย์ตอนนี้และชักจะเริ่มชินเพราะว่าเป็นไงเราเคยกินแบบนี้มาเหมือนทุกคนน่ะนะเคยทำแบบอย่างนี้อย่างนี้มาพอเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีกินเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตมันก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะแต่พอผ่านไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพอรู้สึกหิวนี่ทำไงพอรู้สึกหิวไม่ใช่พอรู้สึกหิวก็ไปเปิด YouTube ดูการ ทำอาหาร ดูรายการทีวีเกี่ยวกับอาหารเนาะไม่ใช่ละเราต้องเปลี่ยนละทำอย่างอื่นละ อาจจะไปเปิด อ่านหนังสืออย่างอื่นเปลี่ยนไปเดินเล่นเปลี่ยนไป เดิน ที่ต่างๆที่มันไม่มีร้านอาหารเนาะนะทำอะไรให้เพลินๆไปเล่นเกมหรือทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้ารู้สึกยังไม่ดีขึ้นยังรู้สึกหงุดหงิดอยากอาหารอยู่ก็ลองกินน้ำดูนะครับกินน้ำการกินน้ำก็จะช่วยทดแทนอย่างน้อยก็ทำให้เหมือนกับหนังท้องตึงหน่อยเนาะแล้วเราก็จะลดนะทำอะไรเพลินๆไปมันก็จะหายจากอาการหิวนะครับช่วงแรกๆจะเป็นอย่างนั้นเยอะเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ผ่านไปสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยจะเริ่มชินแล้วร่างกายจะปรับตัวได้จาก การที่กินขนาดนี้ลดลงได้ในปริมาณที่น้อยลงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือออกกำลังกายนะครับควรจะออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกๆวันในช่วงแรกเนี่ยจะต้องบอกว่าถ้า ออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ย บางทีไม่น้ำหนักไม่ค่อยลดหรอกนะครับยิ่งออกกำลังกายในช่วงแรกๆเนี่ยบางทีน้ำหนักกลับขึ้นด้วยเพราะว่าร่างกายจะไปสร้าง กล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อเพราะนั้นการ คิดว่าลดน้ำหนักจากการออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยบางทีน้ำหนักจะไม่ค่อยลงต้องควบคู่กันระหว่างการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสมการออกกำลังกายก็เริ่มแต่เบาๆก่อนนะยิ่งถ้าเราอ้วนๆตอนแรกเนี่ยเราอาจจะขาดการออกกำลังกายมานานก็ค่อยๆ นะเดินก่อนนะครับจากเดิน ช้าๆเป็นเดินเร็วๆนะครับเริ่มต้นอาจจะสักสิบห้านาทีเพิ่มเป็นยี่สิบนาทีจนกระทั่งครบสามสิบนาทีนะครับเป็นไปได้ก็ทำทุกๆวัน ทำให้เป็นกิจวัตรนะ แล้วเรามีหลักการอย่างไรนะครับสิ่งที่ผมใช้ก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยก็คือหลักการที่เรียกว่าสามอนะครับสามออันแรกก็คือเรื่องของอาหาร อาหารนี่ตรงไปตรงมาผมไม่อยากจะให้เราคิด แคลอรี่แคลอรี่อะไรมากผมก็ไม่เคย แบบคำนวณแคลอรี่หรืออะไรนะใช้หลักการง่ายๆคือเดิมกินอยู่เท่าไหร่ลดปริมาณลง เดิมกินอยู่ปริมาณร้อยร้อยส่วนก็ลดลงเหลือสักเริ่มต้นเก้าสิบส่วนแปดสิบส่วนค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับลดไปเรื่อยๆก็เราลองคำนวณเราตอนนี้เราอ้วนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าอยากผมก็จะลดลงประมาณสัก สุดท้ายก็จะลดลงเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งของที่เราเคยกินอยู่ งดน้ำหวานกับของหวานอันนี้สำคัญเลยเนาะ กินของหวานอยู่กินโค้กอยู่กินโค้กแก้วหนึ่งเนี่ยพอๆกับต้องวิ่งประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะถึงจะหายโค้กแก้วหนึ่งนะ ของหวานต่างๆเช่นเดียวกันนะครับของทอดของมันพวกนี้ก็มักจะมีเรื่องของไขมันเรื่องอะไรเข้าไปมากขึ้นซึ่งไขมันจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้อ้วนได้ง่ายลดแป้งลดข้าวผลไม้แล้วก็เพิ่มพวกปลากับผัก นะเนื้อสัตว์ถ้าทานรับประทานได้ก็เลือกเป็นปลามากกว่าอย่างอื่นแต่เนื้ออย่างเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ทานได้นะครับแต่เลือกที่ไม่ติดมันนะหรือมีมันน้อยแล้วก็ผักผมคิดว่าอาหารที่ เป็นอาหารสุขภาพเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ ทุกคนรู้กันหมดแล้วทุกคนรู้ว่าอะไรที่เหมาะสมในการที่จะทาน ของทอดไม่ควรจะทานนะครับของนึ่งทุกคนรู้นะครับแต่ว่าบางครั้งเวลาที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราเคยรับประทานแล้วก็ของที่ มักจะทำให้อ้วนเนี่ยมันจะเป็นของอร่อยด้วยเนาะมันก็อันนี้อาจจะต้องช่วงแรกๆใช้วิธีลดปริมาณลงก่อนนะครับโดยที่ พวก ของต่างๆนั้นเนี่ยอาจจะค่อยๆปรับพฤติกรรมในเรื่องของการรับประทาน เสร็จแล้วออกกำลังอย่างที่บอกนะครับเริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มวันหนึ่งถ้าได้สักสามสิบนาทีอย่างน้อยก็ ดีแล้วนะครับทำได้ทุกวันยิ่งดีแต่ถ้าไม่ไหวก็สัก สี่ห้า วันต่อสัปดาห์นะครับก็จะช่วยในการที่เราจะควบคุมน้ำหนักแล้วจะทำให้ร่างกายและหัวใจเราแข็งแรงด้วย นอกจากนั้นผมคิดว่าสิ่งสำคัญเลยนอกเหนือจากเราพยายามควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็คือเรื่องอารมณ์ของเราอารมณ์เนี่ยมีผลในการที่เราจะควบคุมน้ำหนักได้เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าในช่วงที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ย มันต้องให้ความรู้สึกมากเลยเนาะ มันมันมันคงไม่ได้ใช้ อะไรมากนอกจากความอดทนความรู้สึก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือสกัดสะกดแล้วก็สะกิด สกัดเป็นอย่างไรก็คือ สกัดสิ่งที่ทำให้เราหิวอะอย่างเช่นดูรายการเดี๋ยวนี้รายการมีเยอะเนาะรายการที่จะโชว์การอาหารอร่อยอร่อยโอ้โหพาไปทานที่อร่อยอร่อยเดินไปตามศูนย์การค้าก็จะมีแต่ร้านบุฟเฟ่บุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะถูกไหม สะกดใจนี่สำคัญมากเลยสะกดใจไม่ให้กินเกิน นะ รับประทานอยู่ตั้งใจแล้วเดิมรับประทานอยู่แค่นี้ลดลงทีละน้อยอย่างที่ผมบอก เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นอาหารบางอย่างอย่างเช่นอะไรพวกบุฟเฟ่อย่างเงี้ย มัน ไปกินแล้วเสียดายเงินถูกไหม ถ้ากินไม่เยอะไม่พอก็จะเสียดายเงินนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือว่าต้องช่วยกัน นะครับ ผมคิดว่าคนรอบข้างมีความสำคัญมากเลยถ้าช่วยกันสะกิดช่วยกันบอกว่าเอออันนี้กินเยอะไปแล้วนะ ครอบครัวถ้าเราตั้งใจเราเป็นเบาหวานแล้วเราต้องการที่จะลดน้ำหนักเราก็ต้อง บอกคนในครอบครัวให้รู้และคนในครอบครัวจะคอยบอกว่าพ่อกินเยอะไปแล้วนะลูกกินแค่นี้พอแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเรานะไม่ใช่บอกว่าเออเฮ้ยทำไมวันนี้กินน้อยจังทำไมไม่กินเยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นการสะกิดคนข้างๆจะเป็นสิ่งสำคัญมาก ในผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเรามีหลักการที่เรียกว่าจานเบาหวาน ลักษณะของจานเบาหวานก็คือ แบ่งจานออกเป็นสี่ส่วนนะครับเป็นแป้งหนึ่งในสี่เป็นแป้งหรือข้าวนะครับหนึ่งในสี่เป็นพวกเนื้อสัตว์หนึ่งในสี่ถ้าเลือกเนื้อสัตว์ได้ก็เป็นปลาจะดีแล้วก็เป็นผักอีกครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลักษณะของจานผู้ป่วยเบาหวานเพราะฉะนั้นเวลาทานแต่ละมื้อถ้าเราควบคุมปริมาณพร้อมทั้งสัดส่วนของอาหารได้แบบนี้ก็จะดีมากๆเลย นะครับ เป้าหมายส่วนใหญ่แล้วก็จริงแล้วการลดน้ำหนักเนี่ยถ้าทำได้ประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งกิโลต่อสัปดาห์นะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับไม่ต้องหักโหมไม่ต้องโหอาทิตย์หนึ่งลดไปสามกิโลบอกว่าสูตรนี้ดีลดลง สองถึงสาม กิโลอย่างนั้นไม่ไหวนะครับสุขภาพเราก็แย่นะครับเพราะนั้น ครึ่งถึงหนึ่งกิโลต่อสัปดาห์เป็นอัตราการลดที่เหมาะสมที่สุดเลย แล้วก็ที่ สำคัญ ก็คือการลดน้ำหนักเป็นสิ่งที่ทำยาก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่ยากยิ่งกว่าก็คือทำยังไงไม่ให้น้ำหนักที่มีไว้ที่เราลดลงแล้วเนี่ยแปดสิบกว่ากิโลหรือเจ็ดสิบกว่ากิโลหรือ นั่นเนี่ยคงอยู่ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอย่าตามใจตัวเองฝึกให้เป็นนิสัยฝึกให้เป็นพฤติกรรมนะครับฝึกให้เป็นพฤติกรรม ก็ดูดูตัวอย่างนะครับอันนี้ให้ดู นี่นานๆจะมีโอกาสโชว์รูปสมัยจบใหม่ๆนะครับตอนนั้นไปเป็น หมอที่โรงพยาบาลกองบินที่ตาคลีนะครับ อันนี้พอโอ้อายุผ่านไปเนาะมันก็จะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นก็เข้า พยายามที่จะลดน้ำหนักนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ผ่านไป ผ่านไปนะครับ ก็มีขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็แต่ก็ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง อะไรเงี้ยนะครับ ในตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือต้องคุมน้ำหนักไว้นะครับ เชื่อมั่นตัวเองแล้วก็ใช้ สามอ นะครับ อย่างต่อเนื่องครับ ก็ผมก็คงจะจบในเรื่องของกลเม็ดเคล็ดลับในเรื่องของการลดน้ำหนักเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามหรืออย่างไรนะครับ ก็ ถามกับ วิทยากรนะครับที่ที่ที่จะมาตอบช่วยตอบคำถามให้นะครับได้นะครับ ขอบคุณครับที่สนใจฟังครับ